เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำนะ อร่อย <laughs> สำหรับเมนูหัวปีนะจริงๆทำได้หลายอย่างนะคะ ทุกคนลองไปทำดูนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำนะ อร่อย <laughs> สำหรับเมนูหัวปีนะจริงๆทำได้ว่า เราชอบทานนะคะ ชอบทานหัวปี เวลาบางคน หิวมาก บ่ายแล้วอ่ะยังไม่ได้กิน อร่อยนะทุกคนอร่อย <laughs> หิวด้วยอร่อยด้วยนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ <laughs> ทำมาจากบ้านแล้วก็เอามาทานที่ทำงานนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็หัวปีมีประโยชน์เนาะทุกคนก็รู้อยู่แล้วต้มเนื้อทอดนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ว่า เราชอบทานนะคะ ชอบทานหัวปี เวลาบางคน หิวมาก บ่ายแล้วอ่ะยังไม่ได้กิน อร่อยนะทุกคนอร่อย <laughs> หิวด้วยอร่อยด้วยนะคะ ก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาทานข้าวกลางวันกันค่ะ ทานข้าวกลางวันเกือบบ่ายสามเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ทานทาน อันนี้เป็น ใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออนั่นแหละเขาก็ทานหัวปีเนาะเร่งน้ำนมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี หัวปีหนึ่งหัวก็โอ้ ได้กำลังใหญ่ๆเลยเนาะทานได้ทั้งครอบครัวนะคะ จริงๆก็มีกับข้าวหลายซอยนะคะ ซอยเล็กๆฝอยๆนะคะ แล้วเอาไปยำนะคะ ใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออนั่นแหละเขาก็ทานหัวปีเนาะเร่งน้ำนมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ทำมาจากบ้านแล้วก็เอามาทานที่ทำงานนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็หัวปีมีประโยชน์เนาะทุกคนก็รู้อยู่แล้วบอกดูนะคะบ๊ายบาย ซอยนะคะ ซอยเล็กๆฝอยๆนะคะ แล้วเอาไปยำนะคะ หัวปีหนึ่งหัวก็โอ้ ได้กำลังใหญ่ๆเลยเนาะทานได้ทั้งครอบครัวนะคะ จริงๆก็มีกับข้าวหลาย ประโยชน์ของเขาเนาะยกตัวอย่างเช่น บำรุงเลือดนะคะ เพราะว่าหัวปีมีธาตุเหล็กสูง ให้บ้ามากนะ ก็ นี่เลยค่ะทุกคน ยำหัวปลีนะคะ ใส่ปลากระป๋องนะ อร่อยมากเลยนะอยากบอกว่าอร่อยมาก ประโยชน์ของเขาเนาะยกตัวอย่างเช่น บำรุงเลือดนะคะ เพราะว่าหัวปีมีธาตุเหล็กสูง ให้บอก ประโยชน์ของเขาเนาะยกตัวอย่างเช่น บำรุงเลือดนะคะเพราะว่าหัวปีมีธาตุเหล็กสูง ให้บางอย่างอยู่นะนี่นะคะมีกับข้าวหลายอย่างอยู่นะแต่เราก็ชอบทานอย่างนี้เนาะ ถ้าใครนึกเมนูไม่ออกเนาะสำหรับยำหัวปีเนาะก็ลองซอยนะคะซอยเล็กๆฝอยๆนะคะแล้วเอาไปยำนะคะบำรุงเลือดช่วยป้องกันโรคโลหิตจางอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีสรรพคุณต่างๆเนาะก็ทุกคนก็ลองไปศึกษาดูนะคะ
บางคน หิวมาก บ่ายแล้วอ่ะยังไม่ได้กิน
อร่อยนะทุกคนอร่อย <laughs> หิวด้วยอร่อยด้วยนะคะ ก็
ที่เข้ามาทักทายรับชมส่งกำลังใจให้ สำหรับเมนูหัวปีนะใครนึกไม่ออกก็ลองไปทำตามที่เราบอก หัวปีหนึ่งหัวก็โอ้ได้ กำลังใหญ่ๆเลยเนาะทานได้ทั้งครอบครัวนะคะ
จริงๆก็มีกับข้าวหลายบำรุงเลือดช่วยป้องกันโรคโลหิตจางอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีสรรพคุณต่างๆเนาะก็ทุกคนก็ลองไปศึกษาดูนะคะ หลายอย่างอยู่นะนี่นะคะมีกับข้าวหลายอย่างอยู่นะแต่เราก็ชอบทานอย่างนี้เนาะ เอ่อถ้าใครนึกเมนูไม่ออกเนาะสำหรับยำหัวปีเนาะก็ลอง
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาทานข้าวกลางวันกันค่ะ ทานข้าวกลางวันเกือบบ่ายสามเลยนะคะทุกคนวันนี้ทาน
บำรุงเลือดช่วยป้องกันโรคโลหิตจางอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีสรรพคุณต่างๆเนาะก็ทุกคนก็ลองไปศึกษาดูนะคะ
หลายอย่างนะคะทุกคนลองไปทำดูนะคะ มากนะ ก็ นี่เลยค่ะทุกคน ยำหัวปลีนะคะใส่ปลากระป๋องนะอร่อยมากเลยนะอยากบอกว่าอร่อยมากไปตัดกล้วยเนาะ กล้วยแล้วก็เอาไปทำ ปิ้งกล้วยปิ้งทำขนมทำอะไรต่างๆเนาะหัวปีเราก็เอามาอย่างเงี้ยค่ะชอบนะคะยำนะคะ
ทุกคน
หิวมาก บ่ายแล้วอ่ะยังไม่ได้กิน
อร่อยนะทุกคนอร่อย <laughs> หิวด้วยอร่อยด้วยนะคะ ก็
หัวปีหนึ่งหัวก็โอ้ ได้ กำลังใหญ่ๆเลยเนาะทานได้ทั้งครอบครัวนะคะ
จริงๆก็มีกับข้าวหลาย
หัวปีหนึ่งหัวก็โอ้ ได้ กำลังใหญ่ๆเลยเนาะทานได้ทั้งครอบครัวนะคะ
จริงๆก็มีกับข้าวหลาย
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาทานข้าวกลางวันกันค่ะ ทานข้าวกลางวันเกือบบ่ายสามเลยนะคะทุกคนวันนี้ทาน
ไปตัดกล้วยเนาะ กล้วยแล้วก็เอาไปทำ ปิ้งกล้วยปิ้งทำขนมทำอะไรต่างๆเนาะหัวปีเราก็เอามาอย่างเงี้ยค่ะชอบนะคะยำนะคะยำเครื่องยำใส่กุ้งสดนะใส่ถั่ว ใส่ถั่วนะแล้วก็ใส่กุ้งสดนะโอ้โหเป็นเมนูที่เราชอบทานมากเลยนะคะอันนี้ก็บำรุงเลือดช่วยป้องกันโรคโลหิตจางอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีสรรพคุณต่างๆเนาะก็ทุกคนก็ลองไปศึกษาดูนะคะ เหมือนเดิมค่ะ <laughs> ทำมาจากบ้านแล้วก็เอามาทานที่ทำงานนะคะ
เหมือนเดิมนะคะ ก็หัวปีมีประโยชน์เนาะทุกคนก็รู้อยู่แล้ว
บำรุงเลือดช่วยป้องกันโรคโลหิตจางอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีสรรพคุณต่างๆเนาะก็ทุกคนก็ลองไปศึกษาดูนะคะ มีสรรพคุณในการมีสรรพคุณในประโยชน์ของเขาเนาะเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ที่สำคัญก็คืออร่อย <laughs>
หิวเนาะ มีประโยชน์มากๆสำหรับการ ทานหัวปีเนาะหรือว่า อย่าง คนที่คลอดลูกยำใส่ปลาทูน่าเขาอร่อยนะทุกคน แต่วันนี้ ยำใส่ปลากระป๋องก็อร่อย หลายอย่างนะคะทุกคนลองไปทำดูนะคะ ยำใส่ปลาทูน่าเขาอร่อยนะทุกคน แต่วันนี้ ยำใส่ปลากระป๋องก็อร่อย ไปตัดกล้วยนะ กล้วยแล้วก็เอาไปทำ ปิ้งกล้วยปิ้งทำขนมทำอะไรต่างๆเนาะหัวปีเราก็เอามาอย่างเงี้ยค่ะชอบนะคะยำนะคะบำรุงเลือดช่วยป้องกันโรคโลหิตจางอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีสรรพคุณต่างๆเนาะก็ทุกคนก็ลองไปศึกษาดูนะคะ ยำเครื่องยำใส่กุ้งสดนะใส่ถั่ว ใส่ถั่วนะแล้วก็ใส่กุ้งสดนะโอ้โหเป็นเมนูที่เราชอบทานมากเลยนะคะอันนี้ก็ยำใส่ปลาทูน่าเขาอร่อยนะทุกคน แต่วันนี้ ยำใส่ปลากระป๋องก็อร่อย มาก เราชอบทานนะคะชอบทานหัวปี
เวลายำเครื่องยำใส่กุ้งสดนะใส่ถั่ว ใส่ถั่วนะแล้วก็ใส่กุ้งสดนะโอ้โหเป็นเมนูที่เราชอบทานมากเลยนะคะอันนี้ก็
เนาะ มีประโยชน์มากๆสำหรับการ ทานหัวปีเนาะหรือว่า อย่าง คนที่คลอดลูกมาก เราชอบทานนะคะชอบทานหัวปี เวลา มีสรรพคุณในการมีสรรพคุณในประโยชน์ของเขาเนาะเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ที่สำคัญก็คืออร่อย
หิว
เหมือนเดิมค่ะ <laughs> ทำมาจากบ้านแล้วก็เอามาทานที่ทำงานนะคะเหมือนเดิมนะคะ ก็หัวปีมีประโยชน์เนาะทุกคนก็รู้อยู่แล้ว หัวปีหนึ่งหัวก็โอ้ ได้กำลังใหญ่ๆเลยเนาะทานได้ทั้งครอบครัวนะคะ จริงๆก็มีกับข้าวหลาย
ยำเครื่องยำใส่กุ้งสดนะใส่ถั่ว ใส่ถั่วนะแล้วก็ใส่กุ้งสดนะโอ้โหเป็นเมนูที่เราชอบทานมากเลยนะคะอันนี้ก็
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาทานข้าวกลางวันกันค่ะ ทานข้าวกลางวันเกือบบ่ายสามเลยนะคะทุกคนวันนี้ทาน
เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำนะ
อร่อย <laughs>
สำหรับเมนูหัวปีนะ
จริงๆทำได้ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาทานข้าวกลางวันกันค่ะ ทานข้าวกลางวันเกือบบ่ายสามเลยนะคะทุกคนวันนี้ทานทาน
ว่า
เราชอบทานนะคะชอบทานหัวปี เวลาไปหลายอย่างนะคะทุกคนลองไปทำดูนะคะ มากนะก็